ມື້ນີ້ມາຍິງນົກເນາະ ນົກກິນໝາເນາະ ໝາມັນ ໝາກໍເປັນໝາຕົ້ນນີ້ເນາະ ບໍ່ຮູ້ໝາຫຍັງເນາະ ຕົ້ນໃຫຍ່ໆນີ້ເນາະ. ກໍບໍ່ມີກ້ອງຖ່າຍເນາະ ກໍບໍ່ມີໃຜຈັບນຳ ກໍຖ່າຍໄດ້ແຕ່ຕອນເຢັນຫັ້ນເນາະ ຫາກະຍິງໄດ້ເລີຍເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຍັງອຸ່ນຢູ່ເນາະ ຍັງອຸ່ນຢູ່ ໄດ້ຕົວໜຶ່ງແລ້ວເນາະ. ເບິ່ງນຳກັນໄປເນາະ ວ່າຊິໄດ້ຈັກໂຕເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍແຕ່ຕອນຍິງເນາະ ຖ່າຍແຕ່ຕອນໄປເກັບ ຫຼືວ່າໄປເອົາມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຫັ້ນເນາະ. ມາເບິ່ງຕໍ່ໄປເດີ ກໍກຳລັງ ນົກກໍກຳລັງມາແລ້ວເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະໄປເບິ່ງໂຕຕໍ່ໄປເນາະ. ປືນຕົວນີ້ເນາະ ປືນຍິງເນາະ ປືນຍິງເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ກໍໄດ້ຍິງໄດ້ສອງໂຕ ສອງໂຕເນາະ. ເມື່ອກີ້ນີ້ຍິງໄດ້ໂຕໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍຍິງໄດ້ສອງໂຕເນາະ ຍິງໄດ້ສອງໂຕ. ປືນໂຕນີ້ຍິງເນາະ. ໂອ້ ນົກກໍມາຫຼາຍຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີນົກໃຫຍ່ມາແລ້ວຕອນນີ້ນະ. ມີແຕ່ພວກນົກແບບນີ້ເນາະ ນົກແບບໂຕເຮົາຍິງມານີ້ເນາະ ກໍມີແບບໂຕນີ້ເນາະ. ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ ຖ່າຍແຕ່ຕອນໄປເກັບມານີ້ແຫຼະເນາະ. ເບິ່ງນຳກັນໄປເດີ ວ່າຊິຈະໜ້ອຍລະ ເຮົາຊິໄດ້ຈັກໂຕເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ສາມໂຕເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຍິງໄດ້ສີ່ໂຕແລ້ວເນາະ ຍິງໄດ້ສີ່ໂຕ. ໂຕນີ້ແລ້ວເຮົາກໍຫາໄປເກັບມາເລີຍເນາະ ເກັບມາຫໍ່ເລີຍເນາະ. ສ່ວນນີ້ລະນົກອ້ວນຂະໜາດ ກິນໝາກລະນົກຕຸ້ຍຂະໜາດນົກເນາະ ເບິ່ງເດ້. ສ່ວນນີ້ລະນົກລະອ້ວນຂະໜາດໜ້ອຍ.
ปืนตัวนี้เนาะ แม่นขนาดเนาะ ตัวนี้เนาะ ยิงได้สี่โตเลยเนาะ เราสิรอท้าเนาะ ตอนนี้เนาะ นกก็มาหลายอยู่เนาะ แต่ว่าลมมันใหญ่แล้วยิงบ่กล้ามาเนาะ ลมมันใหญ่โพดเนาะ ลมมา ลงแฮงโพดเนาะ หาก็ยิงได้สี่โตเนาะ ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อว่าสิได้จักโตเนาะ ตอนนี้ก็มาแล้วเนาะ นี่ ก็เห็นอยู่เนาะ โทรศัพท์ผมจะส่องมาบ่ได้ใกล้เนาะ เบิ่งต่อไปเด้อ จักหน่อยเราจิถ่ายเบิ่งเนาะ จักหน่อยจิถ่ายเด้อ ได้ว่าได้จักโตเนาะ ส่วนนี้นกกินหมากและนกอ้วนขนาดเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าได้ยิงได้โตหนึ่งแล้วเนาะ ตบแล้ว ไปเบิ่งนำกันเนาะ ไปสอบนำกันเนาะ โอ้ ตบติดเลยเนาะ โอ้ นี่ไง เห็นไหมทุกคน นี่เนาะ ก็ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ ไปบ่อนเก่าเนาะ ได้ห้าโตแล้วเนาะ ได้ห้าโตแล้วเนาะ ห้าโต ได้ห้าโตเนาะ เบิ่งไปนำกันเด้อทุกคน ตอนนี้นกก็มาหลายอยู่เนาะ แล้วผมจะยิงว่าสิได้แล้วเนาะ เบิ่งไปนำกันเด้อ ถ้าผมยิงได้แล้ว ผมจะพาทุกคนไปเก็บเนาะ หายหน้าหายตาไปหลายมื้อหลายวันเนาะ บ่ได้มายิงนกให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตอนนี้ผมก็บ่อยากมาถ่ายเลยเนาะ เพราะว่าทุกคนบ่กดไลค์กดแชร์ให้ผมเนาะ หมดกำลังใจมาถ่ายเลยเนาะ โอ้ นกก็มีหลายอยู่เนาะ แต่ว่าบ่อยากมาถ่ายเนาะ ทุกคนบ่กดไลค์กดแชร์เนาะ บ่กดไลค์เนาะ แล้วก็หมดกำลังใจมาถ่ายเลยเนาะ ก็ດົນແລ້ວເນາະ ໄດ້ 2-3 เดือนนี่แหละ บ่ได้มาถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะ วันนี้ก็ว่างแล้วก็มาถ่ายมายิงนกให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ก็ยิงได้ห้าโต ก็บ่มีนกมาหลายเนาะ เพราะว่ามาแค่ตอนแลงเนาะ ตอนแลงบ่าย 1 โมงเนาะ บ่าย 1 โมง บ่าย 1 โมงเนาะ มาแล้วนกก็กินหมดแล้ว ก็ยังสองสามโตนี้ ก็ยิงได้สองสามโตนี้เนาะ ได้ยิงได้ห้าโตเนาะ แล้วตอนนี้ก็ใกล้สิมืดแล้วเนาะ แล้วยามนี้ก็เป็นยามหนาวเนาะ แล้วผมก็ใกล้สิเมือแล้วเนาะ ถ้าใผดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ ยังมีกำลังใจทางคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าบ่มีกล้องเนาะ บ่มีกล้องขับเนาะ ปานใดเนาะ บ่มีขาตั้งกล้องก็บ่มีเนาะ ข้อติดสโคปนี่ก็บ่มีเนาะ มีแต่มือจับโทรศัพท์ถ่ายนั่นแหละ ผู้เดียวก็บ่ถ่ายได้เนาะ ถ่ายแต่ตอนไปเก็บมาเนาะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะ ใครดูก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์เนาะ ก็คืนนี้เนาะ คืนนี้ก็ยิงได้ห้าโตเนาะ ก็ห้าโตเมื่อกี้นี้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ โอ้ ส่วนนี้ก็เป็นยามหนาวเลยเนาะ หนาวเลยเห็น ใกล้สิมืดนี้หนาวเห็นพวกเนาะ แล้วข้อยก็จะสิเมือเลยเนาะ ก็ยิงได้ห้าโตเนาะ ບ່ອນที่เฮายิงเนาะ ก็ยังมีนกมาอยู่เนาะ แต่ว่าหนาวเห็นแล้ว เราก็ใกล้สิเมือแล้วเนาะ ต้นนี้เนาะ ต้นที่นกมากินเนาะ นกก็ยังหลายอยู่เนาะ แต่ว่ามันเป็นนกพวกนกน้อยนี่เนาะ นกใหญ่ก็บ่กล้ามาแฮงแล้วเนาะ ໂອ້ ນົກກໍຍັງມີຫຼາຍຢູ່. ນົກນ້ອຍນີ້ລະ ຖ້າປືນກິລາຍິງລະມັນຈະ ນົກກໍຈະບໍ່ງານແລ້ວເນາະ ມັນແຕກໝົດແລ້ວເນາະ. ຕ້ອງຍິງພົວນົກໃຫຍ່ເທົ່ານັ້ນເນາະ. ໂອ້ ພຸ້ນນົກນ້ອຍນີ້ຫຼາຍທີ່ເນາະ. คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะ ถ้าใผเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เนาะ กด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจช่องต่อไปเนาะ เพื่อให้ผมมีกำลังใจถ่ายต่อไปเนาะ เพื่อไปซื้อกล้องมาติดปืนตัวนี้เนาะ มาติดปืนในตัวนี้ละ จึงได้มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อยู่บ้านเฮานี่นกตัวนี้ก็หลายอยู่เนาะ ก็มีນົກຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີກ້ອງຖ່າຍຄັບ ແລ້ວກໍບໍ່ຢາກມາຖ່າຍແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີເງິນໄປຊື້ເນາະ. ມາຊື້ ມາຖ່າຍທຳມະດາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ຍາມນີ້ຍາມໜາວທີ່ສຸດເລີຍ. ລົດຈັກຜົມກໍເອົາໄວ້ນີ້ນະ ລົດຈັກເນາະ. ແລ້ວຜົມກໍໃກ້ຊິເມືອແລ້ວເນາະ. คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะ.